สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Alice Game Channel ค่ะ คลิปแรกนั้นผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องปรึกษาค่ะ วันนี้ไม่ได้ปรึกษาการขายแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวยางที่ตลาดหนองแก้วค่ะ เปิดโดยเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ โดยเพียงราคาแค่ 20 บาท ค่ะ สติกเกอร์น่ารักฟรุ้งฟริ้งค่ะ นี่ค่ะ อันแรก คือตรงนี้จะแถมยางมาให้ค่ะ และอันที่สองจะมีหนังยางที่เป็นหนังยางอันใหญ่มาให้ค่ะ หนังยางอันใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่หนังยางอันเล็กก็จะเล็กแบบนี้เลยค่ะ หนังยางอันเล็กเป็นหนังยางเส้นบางค่ะ อาจจะ ทนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันบางมาก อาจมีเวลาที่อาจจะขาดได้นะคะ สามารถมัดผมได้ค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้มา ทำแบบนี้อย่างเดียว เราจะมาลองด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็แกะผมออกแล้วนะคะ อย่างแรกเราจะมาลองเป็น หนังยางบางก่อนนะคะ ว่าจะขาดไหมคะ เพราะว่ามันบางจริงๆค่ะ เราก็จะแบ่งออกไป2อันนะคะ ว่าอันไหนใช้ดีกว่ากันค่ะ ขออภัยในความผมยุ่งค่ะ ลองหนังยางอย่างนี้นะคะ พอทำแล้วเหมือนหนังยางหนาเลยค่ะ มีความหนามากค่ะ นี่ค่ะ มัดได้ค่ะ ไม่ได้อ่อนแรงขนาดนั้นค่ะ อันแรกใช้ได้อยู่ค่ะ อันที่สองมาลองหนังยางแบบหนังยางหนากันค่ะ คือหนังยางผ้าแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะมาตัดสินว่าอันไหนดีกว่ากันค่ะ มัดแล้วไม่วุ่นวาย คืออันนี้ค่ะ คิดว่าน่ารักตะมุตะมิและสำหรับเด็กได้ค่ะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้ดูสูงเกินไปค่ะ และมีความยุ่งด้วยค่ะ อันที่ 3 ความมันแน่น ความมันแน่นให้อันนี้เลยค่ะ อันนี้จะไม่ค่อยมันแน่นเพราะเป็นผ้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ